ก็กลับสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยครับก็อยู่ผมแล้วครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็รีวิวในส่วนของสกิน Astrid นะครับ อ่าก็เป็นในส่วนของซื้อเลยเฮ้ยโทษโทษโทษซื้อเยอะลดยับนะ อยู่ดีลิ้นก็พันกันหรือเปล่า รับตูจีนเดี๋ยวนะตูจีนยังไม่จบอีกเหรอถามจริงจะเต็มกว่าร้อย skin นะครับลดสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะครับไปไปดูกันดีกว่า อยากจะบอกว่าตอนแรกแอบเข้ามาดูแล้ว แต่จริงๆเวลากด หลายๆอันมันก็ลดเยอะนะส่วนตัวผมคิดว่า แต่ดูในนี้ดิ สามารถ refresh ฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับนี่แต่ผมอยากได้ Astrid อย่างเดียวสิ นะปัญหาเลย นี่ครับกด refresh ปุ๊บ Astrid ผมถูกขึ้นมาเลยเห็นไหม เออ เนี่ยผมอยากได้ <laughs> นาตยาล่างเลย จริงๆนะมีแต่ skin อยากได้ทั้งนั้นเลย อืม เดี๋ยวสมมุติว่า skin นี้ร้อยแปดสองใช่ปะ พอกดอีก skin หนึ่ง เออมันก็ถูกอะ เอาสักสอง skin <laughs> อยากได้ skin นั้นเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรเราซื้อ skin เดียว content นะฮะ <laughs> เราจะรีวิวใน Astrid นะ ส่วนใครสนใจก็อย่ามาลืมจับจ่ายใช้สอยได้ ก็ในส่วนของโปรโมชั่นเติมคูปองนะครับก็ใครสนใจก็อย่าลืมมาเติมกัน แต่ก็ อืม ก็เออ สิบเหรียญยังได้ระดับ legend อยู่เนี่ย เหมือนจะดี แต่ก็อันนี้ก็หนึ่งศูนย์จุดเลยเหรอเดี๋ยวนะ ตานเชิญฮีโร่กับตานเชิญ skin สิบหก อืม โอ้นารุโฮโตนารุโฮโต ก็คือต้องมานั่งลุ้นอีกนะ ก็ไม่เป็นไร ก็กิจกรรมหุ่นรบพิทักษ์นภานะครับก็เป็นในส่วนของเทรานัสนะ อ่า ดับมิสทิกป่ะถ้าจะไม่ผิด ก็สำหรับใครกดซื้อแล้วก็อย่าลืมมากดรับกันตรงนี้ด้วยนะครับ
My resolve shall never waver.
Mellow Star เป็นธีมเดียวกับ อีเตียนะครับกับเฮเลน สาวบ้านยางมะเออเฮเลนสาวบ้านยางกับอีเตีย อ่าไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่เราก็จะรีวิวนะครับเพราะผมชอบนางนะก็เดี๋ยวไปดูเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก็ดู
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็เจอในส่วนของ Sanit of Lane
สมหวังโชคดีตีป้อมชนะ
เหรอ ฮะทำไมซิปมันในเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วใคร roam อ่ะ อย่าบอกว่า Sanit roam นะเอาจริงดิ นี่ roam เหรอ โห
Honor the code.
ซานิด roam ผมเจอลิงครับลิง off นะ ตอนนี้แล้วทำไมเขาเอาซิปไปป่าวะทุกคนเกิดอะไรขึ้น เนี่ย frame rate ร่วงผมผมเบื่อมากจริง Snapdragon เจ็ด เอส เดี๋ยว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 
My realm,
มั่วเฉย
my rules.
คือ จะได้ flicker จากเขาเร็วมากครับ ค่อนข้างคุ้มนะ ออกเท้าเหล็กก็ได้นะ หรือถ้าเราต้องการความพิ้วก็ รองเท้าต้าน สองทางเลือก
Press onward.
อารมณ์ไหนคะเอา ผมจะซับ คุณไปดูใครมา เหมือนเราจะได้กดเล่นนะครับ ตอนนี้
I live by the sword.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จงยอมแพ้
กำลังไป
I cannot fail.
Dragon and Slayer have appeared.
ผมช่วยเพื่อนตีกัน ให้ไวนะ อันนี้ก็เป็น Astrid off นะครับ จะชิวๆหน่อย มันไม่ใช่ Astrid roam อะ อะไรก็ได้ที่ อะไรก็ได้ที่ไม่เอา Astrid ไป roam อะผมบอกให้
Blessed by the dragon!
ดีหมดแหละ จริงๆนะ ถ้าหนึ่งกับถ้าสอง combo กันได้นะ ใครไม่รู้นะครับ
เอช พีเหลือน้อยแล้ว
กดใช้ใช้ไปเลยนะ
กลับบ้านก่อน
แล้วก็ไปกดตีปกติเอา เอา
Honor the code.
อันนี้ได้เวลาฟาร์มนะฟาร์มไปเรื่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
carry น่าจะบ้าซูมหรือเปล่าเมื่อกี้ เลยตายนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
My realm, my rules.
เดี๋ยวเราจะให้ mage เขาเคลียร์กลางครับ เราจะไม่พยายามเราจะไม่ tag เขาเลยนะ ดูดิว่ารอบนี้เราจะเล่นได้ไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I live by the sword.
ได้เลย
มี flicker ถ้าไม่มี flicker มันต้องรีปะ ไม่รี ไปก็ได้วะ เอามิดมา
skill ultimate ยังไม่พร้อม
หน้าตา
An enemy has been defeated.
ลิง เจ็บมากๆอะลิงผมบอกให้ เพราะถ้าผมมีอันติผมกล้าเล่นกว่านี้นะเว้ยจริง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ย
skill ultimate พร้อมแล้ว แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ทิปออกไม่ทัน นะ
An enemy has been defeated.
super creep กำลังถูกส่งออกไป รวมตัว
เจ็บตาย ที่อะไร
An enemy has been defeated.
มันอึดมากเลยสนิทอะสนิทซับอะทุกคนดูมันบิวดี้เฟชชี่บูทอะ เฮ้ยเองก็จะเอาฮากันกือ อะไร อะไร
กำลังไปช่วย
ครับ เล่นได้เนี่ย
My realm, my rules.
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
โจมตี Dark Slayer
Press onward.
มานาตัวมันไม่ค่อยหมดอ่ะผมชอบตรงนี้แหละพลังแฝงผมเอาเซตนี้มานะไม่ได้เอามานารีฟิลมานะ
Blessed by the dragon!
ไม่ตาย ไม่เลยถอยมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่นิดผมเดินว่อนนู่นเลย
An enemy has been defeated.
เอา
I live by the sword.
Ultimate.
ผมไม่อยากโดนป้อมตีอ่ะผมกดอันติรอเลยเมื่อกี้ อะไร อะไร
Your team has destroyed a tower.
ตายได้ครับไม่เป็นไร
Cannot fail.
นั่นแหละ ตายไหม น่าตาย
Dragon has been defeated.
อันติ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Honor the code.
โอ้โหที่โคตรแรง ถามจริง แรงจัดเลยอะ โอ้โห เอาแล้วเมื่อกี้เขาลิงก์ผมเหรอแล้วเขาไม่เดินออกอะนะ ใจร้ายมาก ใจดำมาก
ช้าไป
ทำไมหิตมาก ฆ่าเพื่อนทางอ้อมเออ ด้วยผมสามพันสี่เหมือนกันผมงงมาก
Press onward.
ผมแทบไม่ได้เคลียร์เวฟเลย
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ผมว่าผมวัดกับมันไม่ไหวว่ะ
Shut down.
ผมรู้สึกได้เลย
I live by the sword.
เดี๋ยวนี่แหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวย
Ultimate.
ผมจะเป็นซับสองแล้วเนี่ยจริงๆนะ ซับสองคืออะไรก็ซับเลี้ยง carry ครับเลี้ยง mage เลี้ยง เลี้ยงแอดครับซับสอง อะไร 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 ผมไม่น่าตาย
An ally has been defeated. Onslaught.
คุณดูซับอย่างสานิทดิ น่ากลัวน่ากลัว คิดสภาพนะถ้าเมื่อกี้มันเป็น แอดนะ
My realm,
แบบ
Shut down.
มันมีของผมไม่น่าตายแล้วมั้ง
Onslaught.
ผมไม่น่าได้เล่นนะจริงๆดูมันออกไปท่านออฟลาดิเดี๋ยวมันจะออกไอ้นี่ด้วยสะท้อนทุกคนผมตีมันก็เข้าเนื้อผมไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราต้อง ออกของแก้ทางกันหน่อย สะท้อนคืนก็ได้นะ
I cannot fail.
อืม ให้เขาเจ็บๆหน่อยขอกำลังลำหนุ่ม
ต้องการกำลังเสริม
ใครก็ได้ ตอนนี้ นิ่ง เราจะบินหามันหน้า เล่นกลางก็แตกครับ
Press onward.
ผมเห็นไฮยาเตะอยู่เลนบนเหรอ ไม่รู้ไปเอาไปกลางแล้ว
An enemy has been defeated.
ตาย เก่งแค่ไหนก็ต้องมีจุดอ่อนกันบ้างเหรอวะ ใช่ไหมเก่งแค่ไหนก็ต้องมีจุดอ่อนกันบ้างแหละนะ
Honor the code.
สวย <laughs> ผมรอดูเชิงเขานะครับ ว่าเขาจะ เล่นกันยังไงตรงกลาง
My realm, my rules.
เหมือนมันอยากเล่นกันมากเลยวะ <laughs> ผมรอกัน
Dark Slayer has been defeated.
Blessed by the dragon!
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
อะไร ก็ต้องสไลด์ข้ามขื่อมายิงผมอะถ้าจะเอาผมอะ พูดแค่นั้นแหละ จริงๆนะ สวย
Bloodbath.
ผมซับไปเจ็ดตัวเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เอามันดิ เอามันดิ
An enemy has been defeated.
I live by the sword.
Shut down. You have defeated an enemy.
เวลาเราตีแล้วมันจะลด cooldown นะครับ ลด cooldown skill หนึ่งกับ skill สองเนาะ คือใครไม่รู้นะครับ ไปอยากได้ blue จังเลย จะขโมย กันเวทออกมากันใครออกมากันซิปอะมันออกอาโกนี่ด้วยทุกคน
Press onward.
จะหาผมโกหกนะเว้ยที่มันออกอาโกนี่จริงๆนะทุกคนดูดิ ถ้าเราเล่นในย่าเราจะได้ในส่วนพลังแฝงไอ้นั่นด้วยนะ
Honor the code.
backstabbing backstabbing เขาไฟกันเหรองั้น
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ผมเข้าสุด เราไม่มีใครตาม
You have
อ้าวโดนขวาง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
I cannot fail.
ออกตัดเลือดครับ มันบ้าเปล่า
I live by the sword.
ระวัง Dark Slayer ให้ที Prepare for the final battle. รวมตัว
เอาได้นะ เพราะว่า
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ผมต้องหนีก่อนครับ สวย
Blessed by the dragon.
สวย
ตอนนี้มันห้าวมากเลย
Enemy ultimate. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เรามีอันตินะครับ อย่าเก็บอย่าใช้เล่นนะ อันตรายนะ เพราะว่ามันมีในส่วนของไฮยาเตะอยู่นะครับ จะใช้เคลียร์คีปนะ มันไม่ดีนะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Press onward.
อันติไม่ทัน ก็จบเกมเป็นที่สวยงามครับสำหรับตอนนี้นะ ก็อาจจะทุรักทุเลช่วงต้นเกม
Victory!
มันแทบไม่ได้โชว์เลยจริงๆจะเป็น sup สองเละ sup หนึ่งมันเดินคู่ carry อย่างฮา เอลสูผมซูมอ่ะ เฮ้ยแต่มันเล่นดีมันเล่นดีเล่นดีอยู่เล่นดีเล่นดี ไม่ค่อยเจอคนซูมแม่นๆจริงๆเซิร์ฟไทยเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งนะเจอซูมแม่นเยอะมากนะน้อยเกมจริงๆน้อยเกมมากเหมือน carry มี mindset แบบต้องฝึกเอลสูให้เก่งอะถึงจะเล่น carry ได้อันนี้หรือเปล่าวะผมก็เห็นคนพูดอยู่นะจริงๆในเซิร์ฟไทยอะฮ่าฮ่าก็ assist ไปเก้านะครับส่วนสังหารก็หกก็ <laughs> คุณก็รู้ว่า sup ที่นี่มันโหด <laughs> เองก็จะฮาเกินก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ sup สองจะออกตัดเลือดด้วยผมล่าสุดอะจริงตัดเลือดออก late game ได้ครับเพราะว่าเราเจอในส่วนของซานิสนะใช่ซานิส sup เพนแบบโหดมากและก็ลิงแน่ใส่รูนดูดเลือดสิบหกมานะครับไอเทมก็จะประมาณนี้นะคร่าวๆก็ประมาณนี้
My life for my realm.
ก็เป็นไงบ้างในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Mellow Star นะครับ Astrid เนาะก็ส่วนตัวมองว่าดีไซน์สวยอีกแล้วแต่ไม่มีเอฟเฟกต์อีกเช่นเคยเราเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับส่วนเรื่องดีไซน์มันอืมมันก็ดีอ่ะมันก็น่ารักดีนะเพราะผมชอบผู้หญิงผมสั้นใช่ผู้หญิงผมสั้นนี่สเปคเลยจริงไว้ผมยาวก็โอเคนะผมป่าป่าก็โอเคใช่น่าสเปคผมเลยจริงๆนี่ไงคล้ายๆกับใครในเซเลอร์มูนอ่าคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้ว่าใครใครนะครับใครใครมีอยู่คนเดียว <laughs> มีอยู่คนเดียวจริงๆแต่ลายนั้นผมสีน้ำตาล <laughs> อืมใบนิดนึงแล้วกันก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปใหม่ครับส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะวันนี้ฝากไว้ที่ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันอาจจะเป็นคลิปในส่วนของฉี่นะต้องรอดูก่อนว่าอาจจะมีอารมณ์ทำฉี่หรือเปล่าเอ๊ะไม่ใช่ฉี่พูดผิดพูดผิดเด็กต้าเด็กต้าได้เป็นเด็กต้าแหละ skin คู่ของเซเนเทียเพราะ skin เซเนเทียเราทำไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็แล้วเจอกันเจ้านี่จะเป็นรูป fan art ของนางนะดูสาวบ้านยางมันนั่ง <laughs> มันนั่งซดน้ำชาอยู่ข้างล่าง